วันหนึ่งที่รู้ว่ามีน้อง อันนี้คือเหตุผลที่ทำให้คนรอบข้างไม่โอเค วันที่หนมรู้ว่าหนมมีน้องหนมเดินไปบอก สร้างแต่ปัญหา จน มันทำอะไรไม่ได้แล้ว มันก็เลยได้ไปฝากท้อง แต่ว่าไม่มีใครเคยรับรู้เรื่องนี้ของหนู ทุกคนก็จะเข้าใจว่าทำไมคนรอบตัวหนูถึงไม่จบ เขาบอกว่าหนูสร้างแต่ปัญหา เหตุผลคือรัก คนเดียว รักได้คนเดียว ไม่สามารถรักใครได้อีกแล้ว หนูบอกว่าหนูไม่สามารถไปทำได้ เพราะว่าคนเขารู้จักเราหมดเลยเราจะทำยังไง
แต่คุณควรหยุดมันได้ตั้งนานแล้วคุณควรสำนึกในสิ่งที่คุณทำคุณจะไม่ให้คนอื่นโกรธคุณได้ยังไง หรือคุณมองว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องปกติ ตั้งแต่วันที่กงรู้ เรื่องนี้เรื่องทำแท้งกงก็เลยพูดไม่ดีด้วย
แล้วก็มีเรื่องตอนที่คลอดเติมเต็มแล้วใช่ไหมคะ วันนั้นเป็นวันที่เขาจัดงาน meeting แต่วันนั้นเราต้องเอานมไปส่งเติมเต็มที่โรงพยาบาล ซึ่งนมรู้อยู่แล้วว่าถ้าตื่น8 โมง9 โมงอันน่าจะตื่นไปไม่ไหวนมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราจะออกเที่ยง เดี๋ยวเที่ยงเราออกไปส่งนมลูกตอนเที่ยง ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่แถวสุขุมวิทรถจะติด สิ่งที่นมได้คือเขาเปิดดู map แล้วตอนบ่ายอ่ะเขาเพิ่งมีเพิ่ม plan ว่าเขาจะพา ที่บ้าน เขาที่มานะคะ ไปทานข้าว นมก็เลยบอกว่าค่อยทานได้ไหมเสร็จ meeting ก็ได้ เดี๋ยวเราต้องไปส่งนมลูกก่อน นมลูกสำคัญที่สุด เขาก็โมโหฟาดงวงฟาดงาใส่นมบอกว่าทำไมถึงโง่ไม่มีสมองได้ขนาดนี้ทำไมไม่รู้จักวางแผนอะไรเลย นมร้องไห้หนักมาก เพราะว่าหนมอึดอัดนมไม่รู้จะทำยังไง สิ่งที่ได้เกือบทุกครั้งที่ร้องไห้คือ ไปร้องไห้ไกลๆได้ไหมรำคาญ เรื่องนอกใจ ช่วงหลังๆหนูไม่รู้เลยค่ะเพราะหนูไม่ตรวจ ไม่ได้ดู แต่เคยมีค่ะ เคยมีเรื่องนอกใจตั้งแต่คบกันแรกๆมันจะไม่ได้เป็น feel เชิงเรื่องนอกใจอะค่ะ มันจะเป็น feel เชิงเรื่องแบบว่า มีครั้งหนึ่งตอนท้องน้องตั้งใจอยู่ หนุ่มไม่โอเคกับการที่เขา ตอบแชท เลือกตอบแชท หนูเคยพูดว่าไม่ชอบเรื่องกดหัวใจ ไม่ชอบเรื่องตอบแชท เลือกตอบแชทแต่คนที่ความรู้สึกหนุ่มนะสวย แต่ทุกครั้งที่พูดในเรื่องของการกดหัวใจหรือการตอบแชทหรืออะไรก็แล้วแต่หนุ่มจะได้คำตอบมาว่า อย่ามายุ่งเรื่องงาน มันคืองานเราทำหน้างานตรงนี้เราต้องมี ปฏิสัมพันธ์ ถ้าเกิด รับไม่ได้ตรงนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้